พวกเราแมว เสียกูเบื่อแล้วผมเบื่อแล้วทุกคน เฮ้ยนี่ครับ โมโรยเห็นโมโรยไปทำอะไรมาครับ เข้าบุกเวน ให้ไม่เข้าดีกว่าเบื่อเบื่อเอ้ยไม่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 เบื่อครับเดี๋ยวผมจะจะทำอะไรให้ดูนะครับ มันแหลกมาก โอเคนะครับนี่วันฮาโลวีนหรือเดือนฮาโลวีนนะตายกันนะ โอเคนะครับรอสักแป๊บ โอเคครับรอสักแป๊บนะ จะเข้าไปบรูคเฮเวนนะครับเอ้ยเอ้ยบรูคเฮเวน จะสอนตีกลองแบบไม่ต้องตีด้วยเองครับ ทุกคนก็อิจฉาอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้าตีไม่ได้ยินก็ขอโทษนะมันต้องปรับเสียงนะครับทุกคนไม่ใช่เสียงเสียง ทุกคนจะ add ผมได้เลยนะ add ได้เลย อย่างแรกมันจะขึ้นให้หมุนนี้เออผมไม่บอกก็ดีกว่าบางทีคนอาจจะรู้ คนไซเยอะเอ้ยไม่ใช่คนไซคนไซเยอะเยอะมากครับผม ฝรั่งก็มาก็จะใช้ แต่บางทีไปเล่นเบสบอลแทนเยอะนะครับเป็นหมื่น โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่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 ปิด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 โอ้ขอโทษนะครับผมแต่งตัวบั๊กนิดนึงนะครับ เนี่ยแบบนี้ ขอโทษนะมันบั๊กนะ อย่าหัวเราะใส่ผมนะ โอเคผมไม่ได้เสียง เนี่ยมันจะเป็นรูปแมวอยู่นี่อ่า เฮ้ย เกดัวหยอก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  โอเคมาตีตีกองกันตรงนี้กันนะครับ อย่างแรกกดไปที่เอ่อไอกล่องไอเนี่ยมันมีสีเขียวอะไรว่าไปอ่ะ มันจะตีกองนะครับตีโชว์บางทีตีบั๊กก็ได้นะครับ แบบตีได้สอง สอง ตีแบบกีตาร์ก็ได้ ไม่ต้อง โอเคมาตีกลองกันนะครับโอเค โอ้โหอย่างที่ เปิดเสียงอ่ะ โอ้ยอย่างที่แต่มันแหลกแหลกแหลก เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนอาจจะไม่สนใจเพราะว่าทุกคนก็เคยเป็นนะ มันจะเป็นอันที่ห้านะมันจะนานมาก มั้ง นี่ นี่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  นี่นี่ จะเข้านะครับ นี่นี่โอเค อืมอืม อืม โอ้ โอ้ยไม่ใครบอกทำไมมัน โอ้คนเนี่ย โอ้ใช่ โอ้ เด็กด้วยแล้ว โอเคพอพอพอ คนเต้นมันตายหมดเลย โอเคนะเอ้ย โอเคมันจะพาไปหา ของใหม่ๆกันนะครับอย่างแรกคือเครื่องดนตรีนะครับเพราะว่ามันจะมีตามตามจริงมันมีอยู่สองใช่ไหม โอเค นี่นะผม นี่ โอเคมีแค่นี้ใช่ไหม อ่ายังมีอีก มีเป็นร้อยแปดเลยนะ โอ้อัปเดตก็เยอะอยู่นะ มันเป็นเพลงแบบเพลินๆนะก็เหมือนกีตาร์เหมือนอะไรพวกนี้เรียกมันนะผมแบบไม่เชื่อเพลินกันเลยนะผมโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือนะ เนี่ยเข้ากับเพลงผมเนี่ยไม่ไม่ชอบเลยนะ มันก็จะมีกีตาร์มีอะไรอะไรข้างหลัง เนี่ยมันจะเป็นเสียง โอเคขอกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาค้างนะผม ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ค้างคลิปเลย โอเค